รวีโรจน์เล่าเรื่องกับรวีโรจน์สิงห์ลำพอง สนับสนุนรายการโดย บริษัทอุตสาหกรรมมิตรมงคลจำกัด ผู้รับจ้างผลิตเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพรรณมีประสบการณ์มากกว่า ห้าสิบ ปี
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง นี่คือช่อง YouTube เจริญกรุง และคุณกำลังรับฟังรวีโรจน์เล่าเรื่องครับ เรื่องเล่าของเราในวันนี้เป็นตอนต่อ เป็นตอนต่อของการช่วยอังกฤษรบกับพม่าในสมัยรัชกาลที่สามนะครับ ในตอนที่แล้วนั้นก็ทิ้งค้างกันอยู่ที่ความไม่เข้าใจกันระหว่างกองทัพอังกฤษกับขุนนางไทย ซึ่งขุนนางไทยก็เข้าไปกวาดต้อนจับเอาผู้คนในเมืองมอตตมะ เพื่อเอามาสืบข้อราชการว่าเป็นไปอย่างไรอย่างไรในบ้านในเมืองพม่า ในขณะที่อังกฤษนั้นก็ถือว่าเขานั้นเป็นเจ้าบ้านผ่านเมืองของเมืองมอตตมะแล้วด้วยการทำสงคราม เพราะฉะนั้นจึงมีการเจรจากันให้ส่งคืนผู้คนที่กวาดต้อนจับกุมออกไป ก็ส่งผลหลายอย่างนะครับ ในวันนี้ก็จะเป็นตอนต่อเล่าเรื่องของกองทัพเจ้าพระยามหาโยธาซึ่งยกออกไปทำการตามพระราชประสงค์แล้วก็มีท้องตราเรียกให้กลับคืนเข้าไปยังกรุงเทพมหานคร เมื่อเจ้าพระยามหาโยธากลับมาถึงกรุงเทพเมื่อเดือนห้าปีระกาพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบแปด ก่อนงานพระเมรุพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ก็กราบบังคมทูลแถลงถึงที่พวกมอญทั้งเจ้าเมืองกรมการและราษฎรพากันนิยมยินดีที่กองทัพไทยยกออกไป และที่อังกฤษต้อนรับกองทัพโดยมีไมตรีนั้นให้ทรงทราบ และต่อมาไม่ช้าในปลายเดือนห้านั้นพันโทสมิธผู้รักษาเมืองมอตตมะก็มีหนังสือมาถึงเจ้าพระยามหาโยธาให้กรมการมอญสามคนถือมาส่งที่ด่าน หนังสือฉบับนี้ก็ไม่ได้มีสำเนาปรากฏอยู่ในจดหมายเหตุที่อังกฤษได้มา แต่เข้าใจว่าสำนวนหนังสือที่ตอบนั้นเซอร์อาร์ชิบัลแคมเบลแม่ทัพอังกฤษให้นายพันโทสมิธชี้แจงเรื่องทางเมืองมริดตามรายงานของพันตรีฟริตที่กล่าวมาแล้วในตอนก่อนหน้านี้ เนื้อหาก็จะมีเรื่องกล่าวโทษพระยาชุมพรว่าละเมิดคำสั่งของรัฐบาลไทยที่กรุงเทพไปจับผู้คนเป็นเชลยแต่โดยพลการ ผิดกับที่เสนาบดีและเจ้าพระยามหาโยธานั้นได้ให้สัญญาไว้แต่ก่อน แต่ก็ขออย่าให้เหตุการณ์แค่เพียงเท่านี้ทำให้ขุ่นข้องหมองหมางทางไมตรี ที่เจ้าพระยามหาโยธาได้มีกับอังกฤษอังกฤษก็คอยฟังอยู่ว่าเจ้าพระยามหาโยธาจะคิดอ่านในเรื่องราชการทัพต่อไปเป็นประการใดก็ขอให้แจ้งความไปให้ทราบด้วย พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงทราบความตามที่กล่าวมา จึงมีรับสั่งให้สอบถามพวกครัวเมืองมริดที่พระยาชุมพรส่งเข้ามา ก็ได้ความสมจริงว่าพวกครัวที่สมัครมาเองนั้นมีน้อย ที่พระยาชุมพรนั้นใช้กำลังกวาดต้อนออกมานั้นมีมากกว่า เหตุเกิดขึ้นเพราะพระยาชุมพรละเมิดท้องตราที่ได้ส่งไปครั้งหลังเมื่อทราบความก็ทรงพระพิโรธ ดำรัสให้ถอดพระยาชุมพรออกเสียจากตำแหน่งและให้ส่งตัวเข้ามาจำขังไว้ที่กรุงเทพ ส่วนการสงครามทางเมืองพม่าทรงพระราชดำริเห็นว่าถ้าช่วยอังกฤษรบพม่าต่อไปจะเป็นประโยชน์แก่ราชการดีกว่าจะเพิกเฉยเสีย จึงโปรดให้เรียกตัวกรมการมอญที่ถือหนังสือของนายพันโทสมิธเข้ามายังกรุงเทพทั้งสามคน ให้ไต่ถามข้อราชการทางเมืองพม่าจนสิ้นกระแสความแล้ว ก็โปรดให้เจ้าพระยามหาโยธามีหนังสือตอบนายพันโทสมิธไปฉบับหนึ่ง และให้เสนาบดีมีไปถึงเซอร์อาร์ชิบัลแคมเบลแม่ทัพอังกฤษด้วยฉบับหนึ่งมอบให้กรมการมอญถือกลับไป ในหนังสือเจ้าพระยามหาโยธามีเนื้อความว่า ได้รับหนังสือที่มีมาทราบความทุกประการแล้วตั้งแต่เจ้าพระยามหาโยธากลับมาถึงกรุงเทพ ก็ยังคิดถึงทางไมตรีที่ได้มีกับอังกฤษ และยังคิดจะไปช่วยรบพม่าอยู่เสมอ เรื่องผู้คนทางเมืองมะริดนั้นที่จริงเคยไปมาหาญาติพี่น้องที่อยู่ในกรุงศรีอยุธยาเสมอมา ที่ว่ากองทัพเมืองชุมพรไปกวาดครัวมา เจ้าพระยามหาโยธาก็หาได้ทราบความไม่เพิ่งได้ทราบเมื่อนายพันโทสมิธมีหนังสือบอกมาในครั้งนี้จึงได้นำความขึ้นเรียนเสนาบดีและเอาหนังสือที่มีมาเสนอให้ทราบด้วย ท่านเสนาบดีจึงมีบัญชาว่าซึ่งนายพันโทสมิธมีหนังสือมาทั้งนี้เพราะเห็นแก่ไมตรี ถ้าเช่นนี้ทางพระราชไมตรีในระหว่างกรุงเทพกับอังกฤษก็จะถาวรวัฒนาการสืบไป ท่านจึงสั่งให้เบิกกรมการผู้ถือหนังสือเข้ามาถึงกรุงเทพเมื่อณวันเดือนหกแรมสามค่ำปีรกาสัปปตศกจุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ได้ไต่ถามข้อราชการแล้วเลี้ยงดูและให้เงินตราเสื้อผ้าเป็นบำเหน็จรางวัลทั้งสามคนในหนังสือนี้ก็ได้กล่าวต่อไปว่าเมื่อก่อนที่เจ้าพระยามหาโยธาจะได้รับหนังสือของนายพันโทสมิธ ก็มีพวกชาวเมืองมริดได้ร้องต่อท่านเสนาบดีว่าจะขอกลับไปบ้านเมือง ท่านเสนาบดีจึงมีบัญชาให้ประกาศแก่บรรดาชาวเมืองมอตตมะเมืองทวายเมืองตะนาวศรีและเมืองมริดที่เข้ามาอยู่ในกรุงเทพอนุญาตว่า แล้วแต่ใครจะสมัครไปบ้านเมืองหรือจะอยู่ในกรุงก็ตามใจไม่ได้ห้ามปราม แต่ก่อนมาชาวเมืองมอตตมะที่ได้เข้ามาอยู่ในกรุงเทพมีความประสงค์จะกลับไปเยี่ยมญาติพี่น้องที่เมืองมอตตมะก็มี พวกที่อยู่เมืองมอตตมะประสงค์จะเข้าเยี่ยมญาติพี่น้องที่อยู่ในกรุงเทพก็มีแต่ไม่ใครจะกล้าไปมาหากันด้วยเกรงว่าพม่าจะคอยจับกุมกดขี่ ตั้งแต่เจ้าพระยามหาโยธายกกองทัพไปอยู่ที่เมืองเตรินก็ได้มีหนังสือไปถึงแม่ทัพใหญ่ฝ่ายอังกฤษที่เมืองร่างกุ้ง และก็ได้พูดจาเป็นทางไมตรีกันมา ก็ทำให้ราษฎรทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับได้ไปมาค้าขายถึงกันโดยสะดวก แต่ในทัพในกองบางคนก็ดันกระทำการลุแก่อำนาจไปบังคับขู่เข็นเอาผู้คนมาได้เข้าใจว่าจะได้บำเหน็จความชอบเหมือนอย่างเมื่อครั้งทำสงครามกับพม่าในแต่ก่อนๆมา ด้วยเหตุนี้เสนาบดีจึงให้ประกาศแล้วแต่ใจว่าไพร่บ้านพลเมืองจะสมัครอย่างไร ใครจะมาหรือจะกลับไปก็ไม่ขัดขวางแล้วก็มีผู้ที่จะสมัครกลับไปทั้งชายและหญิงเด็กผู้ใหญ่รวมทั้งสิ้นร้อยห้าคน เจ้าพระยามหาโยธาก็ได้มอบให้กรมการผู้ถือหนังสือนั้นพากันกลับมา และได้มอบหนังสือท่านเสนาบดีที่มีข้อราชการถึงแม่ทัพใหญ่ฝ่ายอังกฤษให้กรมการเมืองมอญถือมาด้วยอีกฉบับหนึ่ง ในท้ายหนังสือก็ว่าส่วนเรื่องราชการทัพนั้นขออย่าให้อังกฤษมีความวิตกในข้อหนึ่งข้อใดเลยกรุงเทพคงจะช่วยทุกประการแต่ขอผลัดให้พ้นฤดูฝน พอถึงเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองเจ้าพระยามหาโยธาจะยกกองทัพออกไปช่วยรบพุ่งเอาชัยชนะพม่าให้สำเร็จความประสงค์ให้จงได้ ทางพระราชมัยตรีในระหว่างกรุงเทพกับอังกฤษซึ่งมีมาช้านานแล้วก็จะได้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็มีความในหนังสือของเสนาบดีกล่าวว่าเมื่อเดือนยี่ปีวอกฉอศกจุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก สมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณธรรมอันประเสริฐทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เจ้าพระยามหาโยธายกกองทัพไปช่วยอังกฤษรบพม่าข้าศึก และเมื่อเจ้าพระยามหาโยธาตั้งอยู่ที่เมืองกาญจนบุรีได้ให้จัดการตรวจตรารักษาด่านทางที่พม่าข้าศึกเคยยกเข้ามาโดยกวดขันและก็ได้มีหนังสือบอกมายังเราว่าอังกฤษตีเมืองมอตมะและหัวเมืองขึ้นของพม่าได้หลายเมืองแล้ว เราได้ทราบความก็มีความยินดีด้วยพม่าเป็นข้าศึกกับกรุงเทพมาช้านานเดี๋ยวนี้เมืองมอตมะอังกฤษก็ได้ไว้ก็เหมือนอย่างเป็นดินแดนอันเดียวกันกับกรุงศรีอยุธยาไพร่บ้านพลเมืองทั้งสองฝ่ายก็จะได้ไปมาถึงกันโดยสะดวก เมื่อเจ้าพระยามหาโยธายกลงไปถึงเมืองเตรินมีหนังสือบอกเข้ามาอีกว่า ได้บอกความไปให้ท่านผู้เป็นแม่ทัพใหญ่ฝ่ายอังกฤษทราบ ว่าทรงพระกรุณาโปรดให้กองทัพไทยยกออกไปเพื่อจะช่วยรบพม่าและแม่ทัพใหญ่ฝ่ายอังกฤษให้ตอบมาว่าขอบใจนักเราได้ทราบก็มีความยินดีแต่ในเวลาที่กำลังปรึกษากันอยู่นั้นเผอิญมีราชการขึ้นในกรุงเทพจึงจำเป็นจะต้องให้กองทัพเจ้าพระยามหาโยธากลับมาเสียคราวหนึ่งอันหนึ่งเรื่องที่ว่าพระยาชุมพรไปกวาดต้อนผู้คนมาจากเมืองมาริดนั้นเราก็ได้ให้ไต่สวนแล้วได้ความว่าคนเหล่านั้นจะมาหาญาติพี่น้องที่ในกรุงก็มีบ้างแต่พระยาชุมพรหมายจะหาบำเหน็จความชอบทำการเกินไป เพราะแต่ก่อนมาเมื่อหัวเมืองเหล่านั้นยังเป็นของเมืองพม่าพม่ามาทำสงครามกับไทยชาวเมืองเหล่านั้นก็ช่วยพม่ารบพุ่งกับไทยนับว่าเป็นข้าศึกต่อกันแต่เดี๋ยวนี้หัวเมืองเหล่านี้กับกรุงศรีอยุธยาก็เหมือนเป็นแผ่นดินเดียวกันแล้ว เพราะอังกฤษกับกรุงเทพนั้นเป็นไมตรีกัน ราษฎรทั้งสองฝ่ายก็คงจะไปมาถึงกันได้โดยสะดวกต่อไป เราจึงได้สั่งให้ประกาศอนุญาตแล้ว ว่าใครจะกลับไปหรือจะอยู่ให้เป็นไปตามใจสมัคร คนเหล่านั้นเราก็จะได้ทำนุบำรุงเลี้ยงดูทั่วทุกคน อันหนึ่งเจ้าพระยามหาโยธาแจ้งความมาว่าได้ทราบข่าวมาจากเกาะหมากว่ากองทัพอังกฤษที่ตั้งอยู่ที่เมืองร่างกุ้งไพร่พลพากันเจ็บป่วยมากเราได้ทราบก็มีความวิตกอยู่แต่ยังไม่เชื่อ เพราะระยะทางยังไกลกันนักยากที่จะรู้ความจริงได้ เราจึงให้ในกองมอญสี่นายถือหนังสือสำหรับตัวออกมากับกรมการและพวกเมืองมริดที่จะกลับไปบ้านเมืองเพื่อจะได้สืบข้อราชการตามที่จริงว่าเป็นอย่างไร และเจ้าพระยามหาโยธาก็มาแจ้งความแก่เราว่ากรมการมอญคุมไพร่สามสิบคนถือหนังสือของนายพันโทสมิธมาที่ด่านมันวะเราได้ทราบก็มีความยินดีและข้อราชการที่แจ้งมาในหนังสือนั้นก็ได้ทราบมาถึงเราแล้วเราพิจารณาความแล้วจึงสั่งอนุญาตแก่กรมการและชายหญิงที่เข้ามาจากในเมืองมริดว่าจะอยู่ในกรุงหรือจะกลับไปบ้านเมืองก็แล้วแต่ใจสมัครเราได้มอบครัวใหม่ให้กรมการมอญพากลับไปทั้งสิ้นเจ็ดสิบเก้าคน และยังมีครัวเก่าที่เข้ามาอยู่นานแล้วสมัครจะกลับไปอีกยี่สิบหกคน เราจึงได้มอบมารวมเบ็ดเสร็จเป็นหนึ่งร้อยห้าคน พวกชาวทวายและชาวตะนาวศรีที่เข้ามาตั้งภูมิลำเนาอยู่ในกรุงเทพช้านานและก็มีอยู่บ้าง เราก็ได้ประกาศให้ทราบเหมือนกันว่าใครจะสมัครอยู่หรือจะกลับไปตามแต่ใจสมัครก็ตามใจ ที่เราทำเช่นนี้เพราะเห็นแก่ทางไมตรีและพระประสงค์จะช่วยอังกฤษปราบปรามพม่าข้าศึกให้พ่ายแพ้ลงไปให้จงได้ เรามีหนังสือข้อราชการมาแจ้งให้ท่านทราบไว้ก่อนแต่พอสิ้นฤดูฝนเมื่อใดก็จะโปรดให้เจ้าพระยามหาโยธายกกองทัพไปสมทบกับอังกฤษช่วยกันรบพม่าข้าศึก เราได้สั่งให้เตรียมกองทัพอยู่แล้วถ้าช่วยกันปราบปรามพม่าให้ราบคาบได้เมื่อใดบ้านเมืองก็จะมีความสุขสำราญทางพระราชมัยตรีก็จะเจริญถาวรต่อไปหนังสือนี้ได้เขียนเป็นภาษาไทยฉบับหนึ่งแปลเป็นภาษาพม่าฉบับหนึ่งเนื้อความต้องกันสิ้นความในหนังสือเสนาบดีถึงแม่ทัพอังกฤษเท่านี้แล้วก็มีหนังสือเสนาบดีนั้นออกไปถึงจอห์นครอฟเฟิร์ดที่เมืองสิงคโปร์ฉบับหนึ่งแล้วก็อังกฤษผู้รักษาเมืองมะริดฉบับหนึ่งบอกให้ทราบโดยทำนองเดียวกันใจความสำคัญของหนังสือทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยนะครับก็เพื่อเป็นการซักซ้อมความเข้าใจว่ามันเกือบจะเกิดสงครามย่อยๆเมื่อพระยาชุมพรนั้นไปจับเอาผู้คนในแถวเมืองมะริดเมืองมอตตมะเมืองตะนาวศรีแถวนั้นมา อังกฤษเขาก็ประท้วงด้วยการส่งหนังสือมาโดยที่ยังไม่ได้ทำอะไรรุนแรงเพราะว่ายังหวังใจว่าจะเป็นทางไมตรีที่จะใช้กองทัพของไทยนั้นออกไปช่วยรบพม่าในส่วนอื่นๆต่อไปก็เลยกลายเป็นเหตุวุ่นวายอยู่ระยะหนึ่งแต่ก็ส่งผลให้ตัวละครสำคัญในเรื่องนี้ให้ถูกถอดออกจากตำแหน่งคือพระยาชุมพร ก็น่าเสียใจนะครับบางทีท่านอาจจะทำไปโดยที่มันเป็นธรรมเนียมของการศึกสงครามสมัยโบราณนะครับจับคนมาซะก่อนเพื่อที่จะได้ประโยชน์ในทางการสืบหาข้อมูลแล้วก็จะได้คนเหล่านั้นเนี่ยเอามาเป็นกำลังเป็นไพร่เป็นทาสอะไรก็แล้วแต่ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาของในสมัยนั้นแต่ถ้าเราเอาใช้สายตาปัจจุบันมองไปคนเหล่านั้นก็น่าเวทนาอยู่ดีๆมีบ้านช่องห้องหับอยู่ในเมืองเมืองนึงอ่ะเขาเกิดทำสงครามกันขึ้นมาตายและถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยอย่างนี้ก็มี ก็เลยเป็นเหตุให้ไทยกับอังกฤษก็ต้องเจรจาความกันอยู่นานโดยมีสิ่งที่เป็นเหมือนโซ่ข้อกลางก็คือตัวเจ้าพระยามหาโยธาก็เป็นผู้นำความมาแจ้งกันทั้งสองฝ่ายเพราะว่าอังกฤษเองก็ดูจะพอใจเจ้าพระยามหาโยธาทอริยะอยู่เพราะว่าเป็นคนที่พูดจาด้วยง่ายในมุมของอังกฤษซึ่งก็จะแตกต่างจากเจ้าพระยานครศรีธรรมราชซึ่งท่านผู้นั้นก็ค่อนข้างจะระมัดระวังตัวไม่ค่อยจะเอื้อเฟื้อประโยชน์อะไรให้แก่อังกฤษนักแต่ในขณะที่เจ้าพระยามหาโยธานั้นกล้าที่จะยืนยันไปเลยว่าเนี่ยเดี๋ยวถึงฤดูแล้งพระเจ้าแผ่นดินสยามท่านก็จะส่งให้ตัวข้าพเจ้าคือเจ้าพระยามหาโยธาเนี่ยออกมาทำการอีกครั้งหนึ่งเพื่อช่วยอังกฤษรายการในตอนที่เกี่ยวข้องนี้ก็เลยเป็นเรื่องของการชี้แจงซะเป็นส่วนใหญ่ซึ่งในระหว่างเวลาที่ทางกรุงเทพได้โต้ตอบกับอังกฤษทางเมืองพม่าซึ่งได้เล่าให้ฟังมาก่อนหน้านี้นะครับรัฐบาลอังกฤษในอินเดียก็ปรารภอยู่อีกทางหนึ่งว่าจำจะต้องมีผู้แทนฝ่ายอังกฤษนั้นเข้ามาอยู่ในกรุงเทพจึงจะเป็นทางป้องกันที่ไม่ให้ไทยกับอังกฤษนั้นเกิดเข้าใจผิดกันในการทำสงครามครั้งนี้ได้ ลอร์ดแฮมเฮิร์สต์จึงแต่งตั้งให้นายร้อยเอกเฮนรี่เบอร์นีเป็นทูตเชิญอักษรสารและคุมเครื่องราชบรรณาการเข้ามาถวายพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวในทำนองว่าเป็นการมาแสดงความยินดีของรัฐบาลอังกฤษในการเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติกับทั้งจะได้กราบบังคมทูลชี้แจงเรื่องการสงครามที่อังกฤษทำกับพม่าให้ทรงทราบความตามแต่ที่จะมีพระราชประสงค์ร้อยเอกเฮนรี่เบอร์นี่คนนี้เนี่ยนะครับเดิมทีเดียวมีตำแหน่งรับราชการอยู่ที่เกาะหมากเกาะปีนังนั่นแหละ ครั้นเมื่ออังกฤษเร่งให้กองทัพไทยยกไปช่วยรบพม่าเจ้าเมืองเกาะหมากก็เกรงว่าเจ้าพระยานครศรีธรรมราชจะไม่บอกความสำคัญนี้เข้ามาในกรุงเทพให้ทันตามความประสงค์ ก็เลยแต่งตั้งให้นายร้อยเอกเฮนรี่เบอร์นี่ถือหนังสือขึ้นมาหาพระยาถลางและก็เจ้าเมืองในหัวเมืองอื่นๆขอให้บอกข้อความเข้ามายังกรุงเทพอีกทางหนึ่ง เฮนรี่เบอร์นี่นี่ก็ได้เที่ยวอยู่ในหัวเมืองไทยหลายเดือนคุ้นเคยกับไทยและรู้การงานในเมืองไทยมากลอร์ดแฮมเฮิร์สต์เห็นเป็นโอกาสจึงได้เลือกให้เป็นทูตเข้ามาที่เมืองไทย ซึ่งเบอร์นี่เนี่ยนะครับภายหลังเมื่อสงครามระหว่างอังกฤษกับพม่ายุติลงแล้วในรัชกาลที่สามท่านผู้นี้ก็ได้ไปเป็นทูตอังกฤษประจำอยู่ที่เมืองพม่า ในการเข้ามาเป็นตัวแทนที่จะเจรจากับฝ่ายไทยในครั้งแรกเนี่ยนะครับลอร์ดแฮมเฮิร์สต์ได้สั่งความไว้สี่ประการสำหรับเบอร์นี่ให้กระทำการให้สำเร็จก็คือ ข้อที่หนึ่งให้พยายามรักษาไมตรีอย่าให้ไทยกับอังกฤษนั้นเป็นอริกันจะด้วยวิธีใดก็ตาม ข้อที่สองขอให้คิดอ่านขอกำลังไทยไปช่วยอังกฤษให้เป็นประโยชน์ในการที่ทำสงครามกับพม่า ข้อที่สามขอให้คิดอ่านชวนไทยทำหนังสือสัญญาการค้าขายก็คือจะมาผูกขาดการค้าบางอย่างนี่แหละด้วยการตีตราหนังสือสัญญา และข้อที่สี่ขอให้คิดอ่านว่ากล่าวเรื่องเมืองไซบุรีและหัวเมืองมาลายูให้ตกลงกันเสียให้เรียบร้อย อังกฤษก็ยังมีความกังวลใจเรื่องแหลมมาลายูอยู่เนี่ยนะครับก็เกรงว่าไทยจะแผ่อำนาจลงไปเพราะว่าไทยมีฐานที่มั่นอยู่ในบริเวณนั้นมาช้านานแล้วเป็นทุนเดิมการเข้าอกเข้าใจผู้คนและท้องที่ก็มีส่วนสำคัญแล้วก็พระบรมเดชานุภาพในทางจัดการกองทัพก็เป็นที่เข็ดขยาดครั่นครามอยู่ แล้วก็มีข้าราชการผู้ใหญ่ต่างพระเนตรพระกรรณอยู่ในท้องที่คือเจ้าพระยานครศรีธรรมราชท่านผู้นี้ก็รักษาผลประโยชน์ให้กับรัฐบาลสยามที่กรุงเทพอย่างเต็มที่อังกฤษเองก็มีความกังวลใจเรื่องเมืองไซบุรีพระยาไซบุรีปังแงรันก็ทิ้งบ้านทิ้งเมืองหนีไปอยู่กับอังกฤษนะครับทางหัวเมืองปักใต้เขาก็ดูแลรักษาการกำกับราชการเมืองไซบุรีให้ดำเนินไปได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่เป็นที่สะดุดติดขัด ก็เลยเป็นเหตุให้อังกฤษเขากังวลใจ นอกจากสี่ข้อที่กำหนดไว้แล้วเนี่ยก็กำชับสั่งเฮนรี่เบอร์นี่ไว้เป็นข้อสำคัญอีกประการหนึ่งว่าอย่าเพิ่งตกปากสัญญาจะยกเมืองใดๆที่อังกฤษตีได้จากพม่าให้แก่ไทยที่ลอร์ดแฮมเฮิร์สต์กำชับในข้อนี้จะเป็นเพราะอะไรนั้นเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในตอนหน้านะครับ เรียกว่าไว้ใจกันไม่ได้ทีเดียว ร้อยเอกเฮนรี่เบอร์นี่นั้นกลับมาจากเมืองเกาลกัตตาในอินเดียมาถึงเกาะหมากเมื่อเดือนเก้าปีระกา เห็นอังกฤษที่เกาะหมากกำลังเตรียมจะรบกับเจ้าพระยานครศรีธรรมราชเพราะว่าเกิดเหตุพระยาสลังงอนั้นวิวาทกับพระยาเประอีก สองคนนี้เขาจะทะเลาะกันอยู่เนืองๆวิวาทกันเสมอพระยาสลังงอก็ให้กองทัพมายึดด่านปากน้ำเมืองเประไว้แล้วก็เก็บริบเอาต้นไม้ทองต้นไม้เงินและเครื่องราชบรรณาการซึ่งพระยาเประให้คนคุมมากรุงเทพไว้เสีย พระยาเประก็มีใบบอกมายังเจ้าพระยานครศรีธรรมราช เจ้าพระยานครศรีธรรมราชจึงให้เตรียมกองทัพเรือจะยกไปตีเมืองสลังงอ ข่าวเลื่องลือลงไปถึงเกาะหมากว่าเจ้าพระยานครจะยกทัพไปตีเกาะหมากจับตัวเจ้าพระยาไซบุรีซะก่อนแล้วจึงจะยกลงไปตีเมืองสลังงอ พวกเกาะหมากก็พากันตื่นตกใจถึงเจ้าเมืองเกาะหมากรวบรวมทหารบกทหารเรือไว้คอยต่อสู้เพื่อป้องกันเมือง ฝ่ายเฮนรี่เบอร์นี่นั้นเป็นคนคุ้นเคยกับเจ้าพระยานครศรีธรรมราชมาแต่ก่อนก็เลยรับอาสาเจ้าเมืองเกาะหมากว่าจะมาหาเจ้าพระยานครที่เมืองไซบุรี พูดจาชี้แจงถึงการที่ลอร์ดแฮมเฮิร์สให้เข้ามาเจริญทางพระราชมัยตรี และจะรับรองว่าอังกฤษจะไปว่ากล่าวพระยาสลังงอให้ถอยกองทัพกลับไปจากเมืองเประให้จงได้ ขอให้เจ้าพระยานครเลิกการตระเตรียมกองทัพเสียหาไม่ก็จะเกิดมัวหมองในทางพระราชมัยตรี เจ้าพระยานครศรีธรรมราชก็เห็นชอบด้วยก็เลยให้เลิกกองทัพและรับว่าจะเข้ามากรุงเทพด้วยกัน ครั้นเบอร์นี่นั้นตระเตรียมการพร้อมเสร็จแล้วก็เข้ามาถึงกรุงเทพเมื่อเดือนสิบสองปีระกา เวลานั้นก็พอดีกันกับที่เจ้าพระยามหาโยธาทอเรียนั้นยกทัพกลับมาจากเมืองมอตตมะแล้วความปรากฏในรายงานเอกสารของเฮนรี่เบอร์นี่ว่าเมื่อเข้ามาถึงกรุงเทพนั้นกำลังไทยได้ตระเตรียมป้องกันปากน้ำคอยต่อสู้กับอังกฤษเพราะมีข่าวเลื่องลือเข้ามาว่าอังกฤษให้รวบรวมเรือรบไว้ที่เมืองสิงคโปร์จะให้ยกเข้ามาตีกรุงเทพ เบอร์นี่ก็เลยต้องเข้ามาพยายามชี้แจงอยู่นานว่าอังกฤษหมายจะเป็นมิตรไมตรีกับไทยไม่ได้คิดจะมาลบพุ่งดังคำเลื่องลือ ไทยจึงค่อยวางใจ และเบอร์นี่นี่ก็อยู่ในกรุงเทพถึงแปดเดือนนะครับจนถึงเดือนแปดปีจอเนี่ยอยู่มาแปดเดือนแล้วก็เลยกลับออกไปอย่างที่เกาะหมากตามเดิม เรื่องข่าวลือที่อังกฤษจะมารบกับไทยโดยยกเรือเข้ามาทางปากน้ำนั้นเลื่องลือไปทั่วนะครับแม้กระทั่งเลื่องลือไปถึงหลวงพระบางและเวียงจันทร์ ก็เป็นเหตุให้เจ้าอนุวงศ์ในเวลานั้นก็คิดอ่านว่าอังกฤษจะมาตีไทยแน่แล้วไทยน่าจะถึงการย่อยยับควรที่พระองค์ท่านจะตั้งแข็งเมืองแล้วก็ประกาศอิสรภาพไม่ขึ้นกับกรุงสยามอีกต่อไปก็เลยเป็นกรณีเรื่องสงครามเจ้าอนุวงศ์อีกเรื่องหนึ่งเป็นเส้นเรื่องแยกออกไปแต่ก็มีชนวนเหตุมาจากข่าวลือตรงนี้แหละครับว่าอังกฤษน่ะจะยกมาตีกรุงเทพโดยผ่านทางปากน้ำเมืองสมุทรปราการทีนี้กลับไปถึงกองทัพอังกฤษที่ตั้งอยู่ที่เมืองร่างกุ้งบ้างครับ ก็จะต้องบรรยายถอยหลังขึ้นไปในระยะที่อังกฤษนั้นให้มาตีมอตมะตีทวายและตีมะลิดได้แล้วพอถึงเดือนสิบสองปีวอกสิ้นฤดูฝนเซอร์อาร์ชิบัลแคมเบลแม่ทัพอังกฤษก็ให้รวบรวมเรือบดของเรือกำปั่นรบบรรทุกทหารกองหนึ่งยกขึ้นไปตีเมืองหงสาวดี พม่ารู้ความก่อนกองทัพไปถึงก็เห็นว่าจะรักษาเมืองหงสาวดีไว้ไม่ได้พม่าก็ทิ้งหงสาวดีหนีไปเลยแล้วก็กวาดต้อนผู้คนเสบียงพาหนะไปเสียหมดอังกฤษตีได้หงสาวดีก็จริงครับแต่ว่าได้แต่เมืองเปล่าๆไม่ได้เสบียงอาหารพาหนะผู้คนอะไรศาสตราวุธมาเป็นกำลังเลยได้เมืองเปล่าไปแล้วจะตั้งอยู่เมืองหงสาวดีก็มีกำลังไม่พอที่จะรักษาเมืองไว้ได้ช่วยว่าเดี๋ยวพม่ารวบรวมกำลังกันได้ติดยกหนุนเนื่องกันมาตีก็จะแตกพ่ายเสียเปล่าๆก็เลยต้องถอยกลับมาเมืองร่างกุ้งอย่างเดิมเรียกได้ว่าลงทุนและเสียเปล่าจริงๆครั้งนี้อุตส่าห์จัดเรือลำเลียงขึ้นไปหมายจะตีกรุงหงสาวดีให้แตกยับเยินแล้วก็จะได้ผู้คนช้างม้าเสบียงอาหารไว้เป็นกำลังกับกองทัพก็ไม่ได้ไปยึดได้จริงยึดไว้ชั่วคราวครับแล้วก็ต้องทิ้งไว้อย่างเดิมแล้วก็กลับมาอยู่ที่เมืองร่างกุ้งฝ่ายข้างพม่าเนี่ยพอกองทัพที่ไปอยู่ที่เมืองยักษ์ไข่กลับมาถึงแล้วพระเจ้าอังวะก็ให้มหาพันธุละซึ่งเป็นแม่ทัพคนสำคัญของพม่าในเวลานั้นก็คุมกองทัพใหญ่มีจำนวนพลหกหมื่นคนยกลงมาลบกับอังกฤษ มหาพันธุระนั้นลงมาถึงเมืองร่างกุ้งเมื่อเดือนอ้ายปีวอกก็ให้กองทัพเข้าตั้งล้อมเมืองไว้แล้วก็ยกเข้าระดมตีเมืองร่างกุ้งนั้นเป็นสามารถเวลานั้นกองทัพอังกฤษโชคร้ายหน่อยผู้คนเจ็บไข้เมื่อในฤดูฝนกำลังยังอิดโรยอ่อนแอพม่าเองก็เกือบจะตีเมืองร่างกุ้งได้เพราะว่ามีจำนวนพลมากกว่าอังกฤษ หากแต่ว่าความทันสมัยของยุทโธปกรณ์ของอาวุธนั้นสู้อังกฤษไม่ได้มหาพันธุลักษ์ก็ให้เข้าปล้นเมืองถึงสองครั้งก็ยังเข้าเมืองไม่ได้เสียผู้คนไปมากนักจึงต้องถอยกองทัพยกขึ้นไปตั้งอยู่ที่เมืองธนูพยุอันเป็นเมืองด่านสำคัญในทางที่กองทัพจะยกขึ้นไปเมืองอังวะก็ให้ตั้งค่ายมั่นคอยต่อสู้กับอังกฤษอยู่ณที่นั้น ในขณะที่เซอร์อาร์ชิบัลแคมเบลแม่ทัพอังกฤษได้รับหนังสือของเจ้าพระยามหาโยธาที่มีไปแต่เมืองเตรินเมื่อเดือนยี่ปีวอกดังที่เล่ามาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยนะครับ จึงให้นายพันโทสมิธลงมาที่เมืองมอตมะคิดอ่านชวนกองทัพไทยให้ยกขึ้นไปที่เมืองพม่าทางเมืองตองอูอีกทางหนึ่ง ประสงค์จะให้มหาพันธุละซึ่งเป็นแม่ทัพใหญ่พม่าในเกิดละล้าละลัง พอรู้ข่าวก็จะต้องแบ่งกองทัพพม่าไปรบกับไทยด้วย ก็จะทำให้กำลังพม่าที่ตั้งคอยต่อสู้อังกฤษอยู่ที่เมืองธนูพายุนั้นอ่อนลงแต่ต่อมาไม่ช้าเซอร์อาร์ชิบัลแคมเบลแม่ทัพอังกฤษก็ได้กำลังมาเพิ่มเติมซึ่งเดินทางมาจากอินเดีย ครั้นพอถึงเดือนสามอังกฤษก็ยกกองทัพออกจากเมืองร่างกุ้งขึ้นไปตีเมืองพม่าทั้งทางบกและทางเรือแต่ว่ากองทัพนั้นยังขัดสนเรื่องพาหนะถึงก็ต้องแบ่งทหารไปถ่อเรือแล้วก็ใช้หาบหามสิ่งของแทนพวกลูกหาบ จึงยกขึ้นไปได้ค่อนข้างช้าจนถึงปลายเดือนสี่ปีวอกจึงยกขึ้นไปถึงเมืองธนูพายุ รบพุ่งกับกองทัพของมหาพันธุละอยู่หลายวัน พม่าสู้รบแข็งแรงนัก แต่เผอิญมหาพันธุละแม่ทัพพม่านั้นโชคร้ายครับ ถูกกระสุนปืนใหญ่ตายในที่รบ พวกพม่าก็เสียขวัญทิ้งเมืองถอยหนีไป อังกฤษก็ได้เมืองธนูพยุเมื่อเดือนห้าปีระกา พุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบแปด ส่วนกองทัพอังกฤษที่ยกมาจากอินเดียอีกทางหนึ่งนั้นก็ตีได้เมืองอัสสัมเมื่อเดือนยี่ แล้วก็มาตีเมืองยะไข่ได้เมื่อเดือนห้าปีเดียวกันนั้นด้วยเหมือนกัน ก็อย่างที่เคยเล่าแล้วนะครับ อังกฤษก็จะต้องตีเมืองเหล่านี้ เพราะว่าใกล้บ้านพลเมืองในท้องที่นั้นก็จะเป็นชนชาติพันธุ์ เป็นยะไข่ เป็นกะชิน เป็นกะเหรี่ยง เป็นมอญ หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นชนกลุ่มน้อย อยู่ในพื้นที่นั่นแหละ พม่าก็จะส่งเจ้าบ้านผ่านเมืองซึ่งเป็นคนจากส่วนกลางของราชสำนัก เป็นขุนนางข้าราชการอะไรมาเป็น เป็นคณะเป็นทีมมาเป็นเจ้าเมืองกรมการเมืองปกครองไป อันนี้ก็เป็นวิธีการที่ตั้งใจว่าจะให้มาควบคุมพื้นที่ให้อยู่ในการควบคุมได้ทั้งหมด โดยแนวคิดนะครับ แต่ในทางปฏิบัตินั้นก็เกิดปัญหามากมาย ตอนนี้ก็อังกฤษก็ตีได้หมดแล้ว เซอร์อาร์ชิบัลแคมเบลเมื่อตีได้เมืองธนูพายุแล้วก็ยกกองทัพอังกฤษขึ้นต่อไป ขณะนั้นพระเจ้าอังวะก็ให้พระเจ้าน้องยาเธอชื่อสารวดีแมงลงมาบัญชาการทัพกำลังรวบรวมพลพม่าที่ถอยหนีขึ้นไป หวังจะตั้งต่อสู้อังกฤษที่เมืองมิงยี ตั้งค่ายยังไม่ทันพร้อมเสร็จกองทัพอังกฤษก็ยกขึ้นไปถึงซะก่อน พม่าก็ครั่นคร้าม ก็ถอยต่อขึ้นไป หมายจะตั้งรับที่เมืองแปร แต่อังกฤษนั้นก็รีบยกกองทัพตามขึ้นไปทันอีก พม่าเห็นจะต่อสู้รักษาเมืองแปรไว้ไม่ได้ ก็ใช้วิธีเดิมครับ เผาเมืองทิ้ง แล้วก็ยกกองทัพถอยต่อขึ้นไปอีก อังกฤษยึดได้เมืองแปรเมื่อเดือนหกปีละกา สองพันสามร้อยหกสิบแปด ก็พอเข้าฤดูฝน เซอร์อาร์ชิบัลแคมเบลก็ให้กองทัพอังกฤษตั้งมั่นอยู่ที่เมืองแปร ด้วยระยะทางนั้นยังห่างไกลกว่าจะไปถึงเมืองอังวะ อันเป็นราชธานีของพม่า ฝ่ายข้างพม่าทีนี้ก็เหมือนจะเดือดเนื้อร้อนใจแล้วล่ะครับ พระเจ้าอังวะก็ให้กะเกณฑ์ผู้คนทั้งพม่าและก็ไทยใหญ่เข้ามาเป็นกองทัพ มีจำนวนพล หกหมื่น คน ให้พระเจ้าน้องยาเธออีกองค์หนึ่งชื่อเมเมียงบูแมงเป็นแม่ทัพไทย ยกลงมาตั้งสกัดทางอยู่ที่เมืองมาเยเดเมื่อเดือนแปด แต่มาถึงตอนนี้ตั้งแต่มหาพันธุละแม่ทัพใหญ่ถึงแก่กรรมในการสงครามไปแล้วนั้น พระเจ้าจักกายแมงก็ท้อพระทัยให้ไปทาบทามที่จะขอเลิกสงครามกับอังกฤษ ตั้งแต่เมื่ออังกฤษยกขึ้นไปถึงเมืองแปร พอกองทัพอังกฤษเข้าไปตั้งมั่นอยู่ที่เมืองแปรแล้ว เซอร์อาร์ชิบัลแคมเบลแม่ทัพอังกฤษก็มีหนังสือไปถึงพม่าเมื่อเดือนสิบว่าถ้าพม่าประสงค์จะเลิกการสงครามกับเป็นไมตรีกันแล้ว ก็ให้แต่งผู้มีอำนาจฝ่ายพม่าลงมาเจรจาการทัพกับผู้เป็นแม่ทัพของอังกฤษ พระเจ้าอังวะจึงแต่งตั้งให้กยีบุญยีขุนนางผู้ใหญ่ซึ่งเป็นแม่ทัพคนหนึ่งมาพบกับนายพันเอกไทดี้ผู้แทนของเซอร์อาร์ชิบัลแคมเบลเมื่อเดือนสิบเอ็ดปีระกา การปรึกษากันนั้นฝ่ายอังกฤษเห็นว่าให้พม่ายกเมืองประเทศราชและหัวเมืองปลายแดนให้กับอังกฤษพร้อมทั้งชำระค่าปฏิกรรมสงครามที่อังกฤษนั้นมาทำสงครามกับพม่าด้วย สองข้อนี้เป็นสำคัญจึงจะเลิกทัพกลับไป ข้างฝ่ายพม่าก็ไม่ยอมเจรจาว่ากล่าวตามกันอยู่ก็ยังไม่สามารถจะตกลงกันได้เป็นช้านานอันนี้ก็มาถึงจุดที่รบกันดูรายละเอียดแล้วก็ไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นนะครับเพราะว่าเหมือนสงครามที่ผู้ใหญ่รังแกเด็ก ก็คืออังกฤษเนี่ยแม้กำลังพลจะน้อยกว่านะครับแต่ว่ามีอุปกรณ์ดีเครื่องศาสตราวุธทันสมัยกว่า ก็ไปรังแกพม่าเหมือนมีจำนวนคนมากกว่าก็จริงแต่ศาสตราวุธยุทโธปกรณ์ก็ยังเป็นศาสตราวุธแบบโลกยุคเก่า ปืนไฟปืนผาหน้าไม้ปืนใหญ่อะไรพอจะมีบ้างแต่ก็ยังสู้กองทัพอังกฤษไม่ได้ในขณะที่อังกฤษเองเนี่ยในมุมมองของผมนะครับว่าถ้าเขาให้กองทัพไทยไปช่วยรบเนี่ย แล้วถ้าบังเอิญไปอยู่ในในย่านเดียวกันในกองทัพอยู่ที่จะไปตั้งล้อมเมืองเดียวกันในที่สุดเดี๋ยวอังกฤษก็จะต้องให้กองทัพสยามเนี่ยเป็นลูกหาบคอยขนข้าวของกองลำเลียงไอ้นั่นไอ้นี่ขึ้นไปโคต่างช้างม้าแล้วอยู่ในกองทัพเราเสร็จแล้วนี่ก็ต้องเป็นเป็นทำหน้าที่ขนของให้เขาเป็นลูกหาบก็ดูจะเสื่อมเสื่อมเกียรติอยู่ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่มันก็มีทางเป็นไปได้ค่อนข้างจะแน่ชัดอยู่ด้วยนะครับ วันนี้ก็คงจะต้องทิ้งค้างไว้เท่านี้ก่อนละและเดี๋ยวตอนต่อไปก็มาดูกันว่าเรื่องของการสงครามที่เราไปช่วยอังกฤษรบกับพม่านี้จะมีจุดจบอย่างไรต่อไปนะครับวันนี้คงต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ
รวีโรจน์เล่าเรื่อง กับรวีโรจน์สิงห์ลำพอง สนับสนุนรายการโดย บริษัทอุตสาหกรรมมิตรมงคลจำกัด ผู้รับจ้างผลิตเครื่องสำอาง และผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพรรณมีประสบการณ์มากกว่า ห้าสิบ ปี